เรื่องราวร้อนแรงที่หลายคนอาจยังไม่รู้ ประเด็นแผนที่ขนาดหนึ่ง สองแสนที่ถูกนำมาใช้อ้างอิงในข้อตกลงสำคัญระหว่างประเทศกำลังเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วง นายเทพมนตรีลิมปพยอมนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งอาจทำให้หลายคนต้องกลับมาพิจารณาถึงความถูกต้องของเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกครั้ง แผนที่ฉบับนี้มีอะไร ทำไมถึงเป็นประเด็น นายเทพมนตรีได้เน้นย้ำว่าแผนที่ขนาดหนึ่ง สองแสนฉบับนี้เป็นเหมือนแผนที่เก๊ที่เคยถูกไทยปฏิเสธ ในการพิจารณาคดีปราสาทพระวิหาร แต่แล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไมแผนที่ฉบับนี้ถึงกลับมามีบทบาทอีกครั้งในข้อตกลงต่างๆ เรื่องนี้มีความซับซ้อนกว่าที่เราคิด ย้อนรอยความผิดพลาด ความผิดพลาดครั้งนี้เกิดขึ้น เมื่อกรมสนธิสัญญาได้นำแผนที่ฉบับนี้กลับมาใช้อีกครั้งในการทำข้อตกลงเขตแดนกับลาวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และในการทำบันทึกความเข้าใจ MOU สี่สิบสาม กับกัมพูชาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งทำให้หลายคนมองว่าฮุนเซนโชคดีที่ได้ใช้แผนที่ฉบับนี้ในการต่อรองกับประเทศไทย แต่เรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่านั้น ในช่วงแรกมีความพยายามที่จะปกปิดเรื่องนี้ไม่ให้ประชาชนรับรู้ถึงความเกี่ยวข้องของแผนที่ฉบับนี้กับความพ่ายแพ้ของไทยในคดีปราสาทพระวิหารแต่สุดท้ายความจริงก็ปรากฏออกมา อธิบดีกรมสนธิสัญญาได้ออกมาแถลงยอมรับเมื่อสองเดือนก่อนแม้จะพยายามบอกว่าถึงยกเลิก MOU สี่สิบสาม ไปไทยก็ยังหนีแผนที่ฉบับนี้ไม่พ้น แล้วทางออกคืออะไร ทางออกเดียวที่ไทยจะหลุดพ้นจากปัญหาที่เกิดจากแผนที่ฉบับนี้ได้คือการยกเลิก MOU สี่สิบสาม แต่สิ่งที่น่าสนใจคือกรมสนธิสัญญา กฎหมายกระทรวงการต่างประเทศ และรัฐบาลในสมัยนั้น คุณชวนหลีกภัย คือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง ความจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับคดีปราสาทพระวิหาร ในระหว่างการต่อสู้คดีปราสาทพระวิหารบรรพบุรุษกรรมสนธิสัญญาและกฎหมายของกระทรวงการต่างประเทศไทย ไม่เคยยอมรับแผนที่มาตราส่วนหนึ่ง สองแสนแม้แต่ระวางเดียวแม้ไทย เราจะเสียปราสาทพระวิหารให้ตกอยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชาแต่ทว่าศาลโลกก็ไม่ได้ตัดสินตามที่กัมพูชาร้องขอสองข้อแรก สรุปแผนที่ขนาดหนึ่ง สองแสนจึงไม่สมควรที่จะถูกนำมาใช้อีกต่อไปแต่ทำไมถึงถูกนำกลับมาใช้คำตอบคือกรมสนธิสัญญาและกฎหมายได้นำไปใช้ในการทำข้อตกลงกับลาวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และนำมาใช้ใน MOU สี่สิบสาม กับกัมพูชาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ข้อคิดส่งท้าย นายเทพมนตรีกล่าวว่า นี่คือความจริงที่ทำให้ฮุนเซน โชคดีและทำให้เขากอด MOU สี่สิบสาม ไว้เพื่อใช้ในการต่อรองกับประเทศไทย หากอ่านเอกสารอย่างเป็นธรรม ที โอ อาร์ สี่สิบหก ได้ระบุคุณค่าของแผนที่ขนาดหนึ่ง สองแสนไว้เสมือนเป็นของต้องห้าม คำถามชวนคิด คุณคิดอย่างไรกับประเด็นนี้ คุณคิดว่าแผนที่ฉบับนี้มีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย